ต่างๆเหล่านี้คือเป็นในด้านดีเนาะก็ส่งผลให้ชีวิตของเรามีความราบรื่นมีโชคดีต่างๆเข้ามาหารวมถึงอาจจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นก็หมายถึงว่าเวลาเกิดเรื่องราวที่รุนแรงต่างๆเนี่ยก็เพราะว่าเราอยู่ภายใต้อิทธิพลของท่านทำให้ทุกครั้งค่ะการที่ต้องผจญภัยกับเคราะห์กับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกับเรื่องของการเดินทางไปติดต่อค้าขายผู้คนต่างๆในสมัยก่อนค่ะท่านก็จะเข้าหาโหราจารย์เพื่อให้ท่านได้ทำนายทายทักเนาะดวงในรอบปีให้โหราจารย์ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ยท่านจะทำการนับ สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะทุกครั้งที่ดีลงคลิปคุณจะได้รับชมเป็นคนแรกก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นั้นทุกคนลองมานับรูปของสัตว์ที่ปรากฏอยู่ในผ้ายันต์ ดูสิว่ามีจำนวนของรูปสัตว์ทั้งหมดกี่รูปกันนะ อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะว่าคุณเห็นรูปของสัตว์หรือว่ารูปของยันที่ปรากฏอยู่ในผ้ายันนี้มีจำนวนทั้งสิ้นกี่รูปกัน แน่นอนว่าคำตอบนั่นคือ 8 รูปเมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วว่าผ้ายันตัวเปิ้งตัวชนหรือผ้ายันกันชนหรืออาจจะเรียกนะคะตามที่ท่านได้มีการอธิบายความเอาไว้เพิ่มเติมว่านี่คือผ้ายันผจญภัยและก็อย่างสำหรับสายดีนิยมเรียกว่าผ้ายันประจำทิศหลายคนอาจสงสัยว่า ชื่อที่เรียกง่ายฟังเข้าใจง่ายกับชื่อที่เรียกยากเพราะว่าเราไม่คุ้นชินมีความหมายหลุดธีมออกจากกันไปเลยหรือเปล่าก่อนจะเข้าสู่คำตอบนะคะต้องเกริ่นแบบนี้ก่อนว่าคำที่ใช้เรียกผ้ายันที่มีรูปลักษณะที่ประกอบไปด้วยสัตว์ทั้งหมด8รูปหรืออยู่8ตำแหน่งลักษณะนี้นั้นในภาษาโบราณหรือว่าภาษาล้านนาที่ได้มีการบันทึกเอาไว้รวมถึงผู้รู้ผู้ที่ได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับผ้ายันลักษณะนี้นั้นท่านกล่าวว่านี่คือลักษณะของการเป็นผ้ายันตัวเปิ้งตัวชนก่อนที่เราจะเข้าสู่ว่าผ้ายันนี้ทำไมถึงมีชื่อเรียกหลากหลายหรือว่าชื่อเรียกนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันหรือเปล่าเรามารู้จักพิธีกรรมในการส่งเคราะห์เรื่องของตัวเปิ้งตัวชนแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่า ทฤษฎีทางโหราศาสตร์นั้น เทวดาพระเคราะห์ที่มีอยู่ในปัจจุบันที่เกี่ยวเนื่องและมีความสำคัญในทฤษฎีทางโหราศาสตร์ มีทั้งหมด 10 องค์ และใน 10 องค์นี้ค่ะ ในทฤษฎีทางโหราศาสตร์ท่านได้แบ่งแยกอย่างชัดเจนเอาไว้ 2 รูปแบบ ถึงอาจจะมีรูปแบบกลางๆ 1 รูปแบบก็ตามเนาะ แต่ในคลิปนี้ขออธิบายง่ายๆก่อนว่าเทวดาพระเคราะห์ค่ะทั้งหมด 10 องค์นั้นมีการแบ่งเอาไว้ 2 รูปแบบ แบบหนึ่งนั้นก็เป็นเทวดาที่เราเรียกกันว่าศุภเคราะห์ นั่นหมายถึงเป็นเทวดาที่อยู่ในด้านของความอ่อนโยน ก็ส่งผลให้ชีวิตของเรามีความราบรื่น มีโชคดีต่างๆเข้ามาหา รวมถึงอาจจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแต่สำหรับเทวดาที่อยู่ในหมวดของบาปพระเคราะห์ นั่นก็หมายถึงว่าเวลาเกิดเรื่องราวที่รุนแรงต่างๆเนี่ยก็เพราะว่าเราอยู่ภายใต้อิทธิพลของท่านจึงทำให้ในสมัยโบราณไม่ว่าจะเป็นการที่เจ็บไข้ได้ป่วยนานๆโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือแม้กระทั่งว่าทราบสาเหตุเนี่ยกำลังใจรู้สึกถึงความอ่อนแอหรือว่าหมดแรงกายหมดแรงใจทำให้ทุกครั้งค่ะที่ไม่ว่าจะเป็นการที่ต้องผจญภัยกับเคราะห์กับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ กับเรื่องของการเดินทางไปติดต่อค้าขาย รวมถึงการที่ต้องเข้าหาเจ้านาย ผู้คนต่างๆในสมัยก่อนค่ะ ท่านก็จะเข้าหาโหราจารย์ เพื่อให้ท่านได้ทำนายทายทักเนาะดวงในรอบปีให้ โหราจารย์ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ยท่านจะทำการนับ นั่นคืออย่างที่คนเห็นเลยค่ะว่าในรูปของตัวเปิ้งตัวชนนั้นจะมีทั้งหมด 8 ตำแหน่ง โดย 8 ตำแหน่งนี้มีความสำคัญ และมีความชัดเจนเกี่ยวข้องกับเรื่องของทิศ ดังนั้นโหราจารย์ท่านจะทำการนับโดยเวียนไปช่องละ 1 ปีจนถึงอายุตามประสงค์ และเมื่อถึงอายุตามประสงค์แล้วเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถรู้ทิศที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศของศัตรู ทิศมรณะที่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยง รวมถึงการส่งเคราะห์ส่งนามที่เรียกง่ายๆว่าเป็นเหมือนพิธีของการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา รวมถึงคำแนะนำในการปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ตามจำนวนในตำราโบราณต่างๆท่านได้บันทึกเอาไว้ สิ่งสำคัญที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้เนาะว่ารูปของสัตว์ที่ปรากฏอยู่ในลักษณะของการเป็นตัวเปิ้งและตัวชนนั้นมีตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับทิศอย่างชัดเจน จึงทำให้การที่โหราจารย์ท่านได้ทำนายทายทักให้ระวังหรือหลีกเลี่ยงทิศที่เป็นทิศมรณะ แล้วก็ให้ระวังรวมถึงหลีกเลี่ยงทิศที่เป็นศัตรูนั้นแต่สิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากอยู่ตรงจุดนี้แหละค่ะว่าคำในการกล่าวที่เกี่ยวข้องกับการสรรสร้างเรื่องของสตวง9ช่อง เพื่อใช้ในการประกอบพิธีในการส่งเคราะห์เนี่ยมีคำที่ได้กล่าวถึงเทวดาพระเคราะห์ทั้งหมด9องค์ และยังมีการกล่าวถึงเทวดาหรือว่า ดาวนักขัตฤกษ์เอาไว้อีกด้วย ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่ายันตัวเปิ้งตัวชนที่เราเห็นและมีความเกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมของคนล้านนาแต่โบราณนั้น นอกจากว่ามีความหมายอย่างชัดเจนในเรื่องของการเป็นสัญลักษณ์หรือสัตว์ประจำทิศ ยังมีรูปลักษณะของการเป็นสื่อสัญลักษณ์ที่ได้กล่าวถึงเทวดาพระเคราะห์ทั้ง 9 องค์อีกด้วย จึงแน่นอนว่าในคลิปนี้ดีคงไม่ได้มาชี้แนะให้ทุกคนน่ะเป็นผู้ประกอบพิธีเอง เพราะว่าได้มีการบันทึกเอาไว้นะว่าผู้ที่จะเป็นผู้ว่าบอกนะคะวิธีในการที่ต้องใช้สิ่งใดในการประกอบต้องมีกรรมวิธีใดในการประกอบหรือว่าต้องประกอบพิธีอย่างไรให้ถูกต้องนั้นเป็นหน้าที่ของผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นโหราจารย์ครูบาอาจารย์หรือว่าพ่อหนานที่ท่านมีองค์ความรู้ในด้านนี้อย่างแท้จริงดังนั้นต่อจากนี้จะเป็นเรื่องราวความสำคัญของผ้ายันต์กันชนหรือว่าผ้ายันต์ประจำทิศเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากที่อยากจะนำมาแลกเปลี่ยนให้ทุกคนได้รับชมค่ะเพราะว่าดีเชื่อว่านะใครหลายคนไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ค่ะเป็นผู้ที่อาจจะเพิ่งแบบหลงรักความเป็นเครื่องรางล้านนาหรือว่าผู้ที่หลงไหลผ้ายันล้านนาโบราณมาเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยที่ได้มีผ้ายันประจำทิศหรือว่าผ้ายันกันชนนี้อยู่ในครอบครอง หากเป็นยันตัวเปิ้งตัวชนในคติของล้านนานั้นบริเวณที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าสัตว์สัญลักษณ์ที่อยู่ตามตำแหน่งต่างๆนั้นเป็นสัตว์สัญลักษณ์ที่มีตำแหน่งเกี่ยวเนื่องและเชื่อมโยงกับเรื่องของทิศทั้ง8ดังนั้นขอให้ทุกคนสังเกตเลยค่ะว่าหากรูปแรกนะคะในผ้ายันนั้นเป็นรูปที่เริ่มต้นด้วยวัว และเมื่อเวียนมาเรื่อยจนจบหากเป็นคติของล้านนาจะปิดท้ายด้วยช้างเสมอค่ะในโลกของความเป็นจริงปรากฏสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้รู้สึกว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากก็คือว่าเมื่อเราเจอค่ะผ้ายันที่มีอายุในรูปของการเขียนมือเนี่ยมันจะมีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งที่ปรากฏอย่างชัดเจนอยู่ในผ้ายันที่ยังคงสร้างตามคติของล้านนาตามตำราเนี่ยท่านก็จะระบุว่าเป็นทิศที่เป็นตำแหน่งของราชสีห์แต่หากเป็นผ้ายันที่มีอายุนั้นกลับปรากฏสัตว์สัญลักษณ์รูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นสัตว์มหาอำนาจ2ประเภทที่ในสมัยโบราณท่านมักนำมาผนวกหรือนำมารวมกันคือสัตว์สัญลักษณ์ที่เรียกว่าคชสีห์ ดังนั้นในส่วนนี้จึงอาจเป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการอธิบายความเพิ่มเติมในความเป็นทรงอำนาจมากขึ้นหรือครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ยท่านอาจจะมีหลักในการอธิบายความบางอย่างหรือแฝงนัยยะความหมายความสำคัญบางอย่างเอาไว้ในตำแหน่งของสัตว์ประจำทิศก็เป็นได้ และแน่นอนว่าในส่วนสุดท้ายของความหมายรวมถึงความสำคัญของผ้ายันต์กันชน หรือผ้ายันต์ประจำทิศนั่นก็คือ ความหมายของผ้ายันต์กันชน รวมถึงพิธีกรรมในการส่งเคราะห์ ซึ่งเป็นพิธีกรรมของคนล้านนาในสมัยก่อนนั้น ได้มีการอธิบายความหมายเอาไว้ว่าจะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือว่ามีกายใจที่อ่อนแอเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเข้มแข็งในเรื่องของใจนำมาสู่ความแข็งแรงของกายมากขึ้น รวมถึงค่ะในสมัยก่อนก็มีการติดต่อค้าขายต่างบ้านต่างเมืองอยู่เสมอ ท่านก็ได้บอกเอาไว้ว่าก็จะทำให้ประสบความสำเร็จเจริญงอกงามในเรื่องของชีวิตเนาะค้าขายร่ำรวยต่างๆ เมื่อรับชมมาจนจบถึงจุดนี้ ลองถามตัวคุณเองดีๆ ว่าคุณสมควรมีผ้ายันต์ประจำทิศ ผ้ายันต์ตัวเปิ้งตัวชน ผ้ายันต์กันชน ผ้ายันต์สำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของล้านนา เอาไว้ในครอบครองบ้างหรือไม่